สวัสดีคุณครูทุกท่านและลูกศิษย์ที่น่ารักทุกคนครับ วันนี้ก็เป็นวันปฏิบัติหน้าที่ข้าราชการครูวันสุดท้ายแล้ว ใจหนึ่งก็ดีใจที่ได้พักผ่อนในช่วงบั้นปลายของชีวิต อีกใจหนึ่งก็รู้สึกใจหายเหมือนกันที่ต้องพบว่าเช้าวันต่อไปเราไม่ต้องไปโรงเรียนอีกแล้ว ตลอดเวลาที่ผมได้ทำหน้าที่ครูเป็นแม่พิมพ์ของนักเรียนหลายๆคน มันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆในชีวิต ผมมีความสุขมากๆไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดได้อย่างไร และในช่วงเวลาตลอดการเป็นครูของผม ผมก็มีเรื่องราวดีๆที่น่าประทับใจมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ
15 ปีก่อน
วิ่งคบเพลิง วิ่งคบเพลิง เจ๋ง ดับดับดับ
อากาศเป็นพิษพี่น้องอากาศเป็นพิษ
ทำไมไม่อะไรกินกันก่อนเหรอ
ภาคต่อภาคต่อ
วันหนึ่งขณะที่ผมเดินเล่นอยู่ในโรงเรียนนั้นผมก็เห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่ เขาเป็นเด็กอ้วนผมเลยเดินเข้าไปทักและคุยกับเขา
อ้วนให้
เธอทำไมถึงมาร้องไห้ตรงนี้ล่ะ
ผมอยากเป็นดาราครับแต่พ่อแม่และเพื่อนๆก็ดูถูกความฝันของผม ว่าผมมันอ้วนผมมันไม่มีทางที่จะเป็นดาราได้หรอก
นี่เธอ ยังไม่เริ่มต้นเลยนะแค่นี้เธอจะยอมแพ้แล้วเหรอ เธอต้องทำให้คนเห็นสิว่าเธอน่ะสามารถทำได้ พิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเธอสามารถเป็นนักแสดงได้เหมือนกัน
แต่ผมมันอ้วนมากๆเลยนะครับผมคงไม่มีทางที่จะทำตามความฝันของตัวเองได้หรอก
โดมแต่ก่อนครูนะ แต่ก่อนครูก็เคยอ้วนเคยโดนคนดูถูกมาเหมือนกันแต่ครูก็พยายามลดน้ำหนักออกกำลังกายจนผอมเรียนเหมือนกับคนนี้แหละ โดมเธอพร้อมจะลดน้ำหนักไปกับครูไหม
ครูจะช่วยผมได้ยังไงครับ
ครูจะเป็นคนสอนให้เธอออกกำลังกายวิธีการเลือกรับประทานอาหารทั้งการเต้นก็เป็นการออกกำลังกายเหมือนกันและช่วยเธอในทุกเรื่อง ครูพร้อมแล้วนะเหลือแค่เธอพร้อมกินข้าวไปกับครูไหม
พร้อมครับ
ไม่ถึงเรา ไอ้พวกนั้นล่ะ เอาไปเลยเอาไปเลย งงอ่ะ กรรมการใส่กรรมการ นายนาปะ
อีกอย่างการเต้น cover ก็เป็นการออกกำลังกายที่ดีอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ประสานเสียง ไหนใครจะร้องแฟนฉัน ปุ้มอยู่ไหนอ่ะปุ้มไม่ได้อยู่ข้างหน้าหรอ ไม่รู้ปุ้มอยู่ไหนอย่าเพิ่งปุ้มเป็นอยากเห็นเอา
มีลืมอะไร
ไม่เป็นไรหรอกต้องร้องได้พี่ร้องคนเดียว กินหน่อยนะกินหน่อยนะ ยนจีซองฮาลองอนพลังวิญญาณออกมาออกทีมเจวันทำได้เดียว
เอาทำไมไม่ขึ้นเหมือนที่ตอนภาพว่า วิธีออกกำลังกายมีหลายแบบเช่น
แล้ว cover เป็นอะไรกันที่ไอ้นี่ดีอย่าง พูดแล้วมันพูดเร็วกันอ่ะมันไม่ถึงอ่ะ
ไม่รู้มันดูลนๆอ่ะกลัวเล่น
มันเร็วเกินไป
ก็ลน
เงียบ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 
ไอ้สองคนนี้ทำอะไรเนี่ย ยืนปิดฉากเหรอ
เอออยู่ไหน
พี่บีมาค่ะ
หลายเดือนผ่านไปโจรก็ได้มีรูปร่างเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด
ออกมาเลย ไปเลยไปเลย
ขอโทษ
การอยู่ไหนวะอยู่นี่
เขาผิดฉากอ่ะเขาผิดอ่ะ ไปใช่ไหม ถ้ามันพาเขาถึงวิ่งไป
โดมกูไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอเปลี่ยนไปได้มากขนาดนี้
ฮ่าต้องขอบคุณครูนะครับที่ทำให้ผมเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ตอนนี้ผมมีความมั่นใจมากกว่าแต่ก่อนขึ้นเยอะ แล้วก็ไม่มีใครล้อผมว่าอ้วนแล้วด้วยครับ
เอาละครูมีงานชิ้นหนึ่งอยากให้เธอและเพื่อนในห้องช่วยกันทำนะ
งานอะไรเหรอครับครู
เป็นงานแสดงจินตลีลาเทิดพระเกียรติของทางโรงเรียนน่ะ
ไม่ถึง10 นาที
ซึ่งครูจะรับผิดชอบในส่วนนี้ ครูอยากให้เธอและเพื่อนๆช่วยให้ความร่วมมือหน่อยนะ
ห้องเวงอะยัง
ถือเป็นการวัดความสามารถในการแสดงของเธอด้วย
แล้วจะเดินออกไปยัง
ยินดีมากเลยครับครู นี่แหละจะเป็นโอกาสของผมที่จะได้พิสูจน์ความสามารถ
พวกเขาอะเข้าแล้วแล้วเราจะเดินออกไปยัง
เอาล่ะเอาล่ะ
ก็เดินออกไปเป็นแถวไง
งั้นเดี๋ ยวครูให้เธอไปชี้แจงให้เพื่อนในห้องฟังด้วยนะ
ให้ผู้ชายเดินไปก่อน
มีอะไรก็มาปรึกษาครูได้ตลอด
ครับครูงั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เดินข้างยืนข้าง
1 เดือนผ่านไปเด็กๆก็ได้ฝึกซ้อมการแสดงด้วยความตั้ง จนถึงวันแสดงจริง วันแสดง
มันแสดงอะไรอ่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานการแสดงจินตลีลาเทิดพระเกียรติลำดับต่อไปจะเป็นการแสดงเปิดงานนี้ด้วยการแสดงในชุดยามเย็นจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่
เรียนลูกบอลเลย
2 ขอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังได้ในบัดนี้ค่ะ
ใช่ไหม
เอา
วายุมันนี่มันฮ้อนย้อนหยัง ตะเวนมันหน่วยใหญ่ เป็นฮอดยามคืน
เฮ้ยทำไมแพทยืนนิ่งมากเลยอ่ะ
ฮ้อนย้อน รอว่าเอาตะเวนมาพร้อม
เพราะว่าห้อง
<laughs>
สโมบอมเหม็นมากเลยตอนเนี้ย
จบไปแล้วนะคะ กับการแสดงในชุดยามเย็น ขอเสียงปรบมือให้กับผู้แสดงทุกคนด้วยค่ะ
ทุกคนเก่งมากๆเลยนะครูขอชื่นชมจากใจจริงๆครูภูมิใจในตัวพวกเธอทุกคนมากๆ
ต้องขอบคุณครูด้วยนะครับที่คอยให้คำปรึกษาไม่งั้นงานของเราคงไม่สมบูรณ์ได้ขนาดนี้
โดมเธอสอบผ่านนะครูจะพาเธอไปออดิชั่นนักแสดงเธอสนใจไหม
ครูพูดจริงเหรอครับครูไม่หลอกผมแน่นะครับ
โอ้ครูจะหลอกเธอเล่นทำไมล่ะเธอน่ะสมควรแล้วนะเธอเก่งจริง
ขอบคุณครูนะครับที่ทำให้ความฝันของผมนั้นได้เป็นจริงสักที
ขอบคุณตัวเองสินะที่ไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรคคำดูถูกต่างๆแล้วเธอก็อย่าลืมขอบคุณคนที่เขาดูถูกเธอด้วยนะที่พวกเขาเป็นแรงผลักดันให้เธอลบคำสบประมาทต่างๆจนมีเธอได้ในทุกวันนี้
ครับครู
เอาละต่อจากนี้จะเป็นอนาคตที่สดใสของเธอแล้วเธอกำลังจะทำตามความฝันแต่ต่อจากนี้เธออาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะ เพราะการจะเป็นดาราได้นะมันต้องใช้ความพยายามสูงจริง
มาขนาดนี้แล้วผมไม่ถอยแล้วครับผมพร้อมที่จะก้าวต่อไปครับ
<laughs> ครูซึ้งในความพยายามของเธอจริงๆนะ มาครูขอกอดหน่อยเด้อ
จากนั้นครูก็พาโดมไปออดิชั่นและเข้าวงการ
ไม่รู้ อ๋อมันมีอยู่มั้ง เออผิด
ที่ส่องสกาวอยู่ไม่ไกล และตัวฉันคนหนึ่งที่ต้องการจะก้าวไป ฉันมั่นใจ ว่าคงไม่ยากเกิน เพราะฉัน นั้นต้องการมีเสี้ยวนาที พอระยะเวลาผ่านไปโดมก็ได้ต่อสู้กับปัญหาต่างๆจนประสบความสำเร็จ
แล้วเขาก็ออกตอน ปัจจุบันอย่างเดียวใช่ไหม เตรียมไว้ เตรียมโอ้ย
ที่อะไรของมึงเนี่ย
งานประกาศรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ 28
จุดอีกแล้วเหรอ เอง PM 2.5 นะ
รางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมได้แก่คุณภัทรจันโอวาทจากภาพยนตร์เรื่อง ดั่งฝันฉันใดค่ะ
ปรบมือสิ ทีนเตรียม
ปัจจุบัน
บิ๊กออก เตรียมเต้น จุดเลย เตรียมก่อนด้วย
จากวันนั้นโดมลูกศิษย์ของผมก็ได้ประสบความสำเร็จ วันนั้นผมได้แต่มองความสำเร็จของเขาผ่านหน้าจอทีวี ผมแอบยิ้มน้ำตาคลอเพราะความภูมิใจในลูกศิษย์คนนี้ครับ เรื่องราวของผมก็มีเท่านี้แหละครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะครู มีลูกศิษย์อยากจะทำการแสดงเป็นการขอบคุณคุณครูค่ะ
ใครคือครู ครูคือใครในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นานแสนนานในโรงเรียน ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูก รู้ผิด คิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์ รู้ยาก รู้ภาคเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้ รู้สร้างงาน ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน ปลุกสำนึก สั่งสม อุดมการณ์ มีดวงมารเพื่อมวลชนใช่ตนเอง ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง สร้างคนจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง สร้างคนให้ได้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู
อ๋อมันจุด
ของเล่นของเขา
เขาขอโทษอ่ะเขาผิดฉาก
ขยายออกมาหน่อย ขยายไม่อีก ขยาย
ลืมพวงมาลัยถือ ทีนอยู่ไหน
พวงมาลัยอยู่ไหน ทีนไปลุก
เอาจะบอกว่าไหว้ไม่ไหว้เขาอยู่ตรงไหนทีนี้ เก้าอี้ พวงมาลัยอยู่ไหนอ่ะ
ทีมบทเองต้องอยู่ตรงไหน
บทไอ้การมันบอกจริงมันไม่ได้บอกเขาเลย ตอนแรกมันบอกให้เขาอยู่หลังเวทีไกลเฉยๆ
เนี่ยแหละเห็นไหม
แล้วมันเขามาบอกวันนี้ว่าให้มาไหว้เขาก็บอก เขาให้ไปถามเพื่อนเพื่อนก็บอกว่าไม่ต้องไหว้เขาให้ไปไหว้คุณครูนุ่น ใช่ไหม ถ้าเขาวิ่งไปอยู่ตรงกลาง ไม่ ถ้าไหว้เขาจะให้เขาไปอยู่ตรงกลางเหรอ กายให้ไหว้ใครสรุป
ไปกลางเวที
เขา
เขาทำไฟเย็นหลบใส่พื้น ได้ ถือไว้เลยถือไว้เลย อะไรไปกลางเวที
เพื่อนไม่เอา
ไม่ต้องอย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า เก่าข้างหน้าเลย
ก็มันให้พวงมาลัยไม่ให้
ใช่ เอางี้ ค่อยๆไปให้ครู อะไร ไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้ยจะเป็นอ่อนซ่อนเนาะ
ไปเลย
และแล้วลูกศิษย์ขอคารวะคุณครูด้วยมาลัยพร เป็นอย่างก็บ่ให้ประธานถามแหน่ ไว้
ผิดด้าน ผิดด้าน
อ๋อครับผม เป็นเวียนเทียงตุงข้างนอกลูกศิษย์ก็เลย เอาไว้ครับ เอา เพิ่นก็ให้คู่เพิ่นละเนาะ